มีตัวเลขนะครับภัยออนไลน์ที่ DES นะฮะได้มีการเปิดเผยมาบอกว่า 1 ปีมีการร้องเรียนพุ่งถึง 250,000 กว่าเรื่องเลยนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ย เสียหายรวมกว่า 32,000 ล้านบาทเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดช กามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS มาเล่าให้ฟังฮะ ต้องถามว่าเพื่อนๆยังโอเคอยู่หรือเปล่าครับ เพราะว่าภัยออนไลน์นั้นมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเหลือเกินนะฮะ ล่าสุดแล้วนะครับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES เนี่ยฮะ เปิดเผยว่าภายหลังจากที่ว่ามีผลบังคับใช้พรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2566 นะเป็นกฎหมายนะเป็นพรก.นะที่ว่าจะมาควบคุมเรื่องของบัญชีม้า แล้วก็มีการกำหนดโทษสูง ทำให้ประชาชนที่ทราบข่าว ไปปิดบัญชี นะเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนนะฮะไปรับจ้างเปิดบัญชีม้า ได้แค่ค่าหัวเนี่ย400 บาทเท่านั้นเอง ตอนนี้เนี่ยพอมีพรก.ออกมาแล้วไปปิดกันครับเพียบเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี DS ว่าอย่างนั้น ทีนี้จากปัญหาภัยออนไลน์นะครับที่ยังมีแนวโน้ม ความเสียหายเพิ่มขึ้นแต่ตำรวจไซเบอร์บอกว่าสถิตินั้นมันค่อยๆลดลงฮะ สะท้อนจากตัวเลขของประชาชนครับมีการแจ้งเรื่องร้องเรียนผ่านทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.com ครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2565 นะครับจนถึง วันที่ 21 มีนาคม 2566 นะครับ มีคดีความออนไลน์กว่า 247,000 กว่าเรื่องครับ ถ้าเกิดจะแบ่งนะเป็นคดีออนไลน์เนี่ย 224,000 กว่าเรื่อง คดีอาญาอื่นๆนะครับ 7,684 เรื่อง จำหน่ายออกจากระบบนะครับ 16,068 เรื่อง ผลการอายัดบัญชีที่มีคำร้องทั้งหมดเนี่ย 74,129 บัญชีนะครับ มีการขออายัด 54,017 บัญชียอดเงิน 6,941 ล้านบาท แล้วก็อายัดได้ทันนะครับ449 ล้านบาท รวมมูลค่าความเสียหายนะครับ 32,083 ล้านบาทโอ้โหตัวเลขสูงมาก และบอกว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเพราะว่าเปอร์เซ็นต์สำเร็จก็ยังสูงอยู่ นะผู้ก่อเหตุก็ยังสามารถลวงผู้เสียหายได้ นะเพราะทุกวันนี้เนี่ยในรายการสถานีประชาชนยกกำลัง3นะครับ ทางไทย PBS ออนไลน์เนี่ยผมก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้เสียหาย แต่ละคนนะฮะเสียหาย 400,000 500,000 ล้านหนึ่ง4 ล้านโอ้โห หนักหน่วงเหลือเกินนะฮะ ทีนี้เนี่ย ปัญหาที่ว่าถูกมิจฉาชีพหลอกลวงมากที่สุดนั้นคืออะไรผมอยากให้ติดตามคลิปหน้าครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาไล่ฟังเลยนะว่าอันดับหนึ่งเลยภัยออนไลน์ที่ผู้คนโดนหลอกมากที่สุดนั้นคืออะไร กดติดตามกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ กดถูกใจกดหัวใจ เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะฮะที่ ผมพยายามที่จะทำออกมาและจะทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับ